รับทำการตลาดออนไลน์ครบวงจร ออกแบบกราฟิก ทำวิดีโอมัลติมีเดีย วางแผนสื่อโฆษณาพร้อมโปรแกรมระบบเพิ่มยอดขาย แจกลิงก์ ติดลิงก์ สำหรับตัวแทนจำหน่าย สะดวกรวดเร็วมีประสิทธิภาพ ทำการตลาดออนไลน์นึกถึงไอคิว ติดต่อ 082-315-6481
สวัสดีครับพบกันเช่นเคยนะครับกับรายการเปิดดาวรู้ทันดวงทุกปัญหามีทางออกรู้ลึกรู้จริงแม่นยำกับผมอาจารย์กฤษณะภูสิทธิอุดมนะครับในคลิปนี้นะครับก็จะเป็นดวงประจำเดือนกันยายน 2563 นะครับในเดือนกันยายนนี้เนี่ยเรียกว่าเป็นเดือนที่มีความสำคัญอย่างมากเลยนะมีดาว ย้ายราศีก็คือพระราหูนะครับเรียกว่าเป็นการย้ายแล้วจะมีผลเนี่ยในรอบ 18 ปีเลยซึ่งคลิปพระราหูนะครับผมก็ลงไว้ให้แล้วท่านใดที่เพิ่งเข้ามาชมใหม่อย่าลืมไปติดตามในช่อง YouTube อาจารย์กฤษณะภูสิทธิอุดมด้วยนะครับโดยพระราหูเนี่ยจะย้ายวันที่ 10 กันยา 2563 นี้นะแล้วเหตุการณ์ที่ 2 ที่มีความสำคัญมากเนี่ยนะครับก็คือวันที่ 19 กันยา ดาวพระเสาร์จะเดินหน้าแล้วจากที่พักองศามานานนะครับพักองศาแปลว่าถอยหลังเดินถอยหลังข้ามราศีมาเลยนะครับมาอยู่ที่ราศีธนูวันที่ 19 กันยานี้จะเริ่มเดินหน้าอย่างเต็มกำลังแล้วนะครับแล้วเหตุการณ์ที่ 3 ที่สำคัญมากก็คือดาวพระพฤหัสนะครับดาวพระพฤหัสเนี่ยเรียกว่าเป็นประธานแห่งสุภเคราะห์ จะเดินหน้าอย่างเต็มกำลังวันที่ 21 กันยา 2563 และการเดินหน้าครั้งนี้นะครับเป็นการเดินหน้าที่มีกำลังมากนะครับฉะนั้นดาวสุภเคราะห์นะดาวพฤหัสเป็นดาวประธานแห่งสุภเคราะห์เดินหน้าแบบมีกำลังสูงสุดด้วยฉะนั้นการเดินครั้งนี้จะมีผลการเปลี่ยนแปลงอย่างมากฉะนั้นในเดือนกันยานี้เนี่ยเป็นเดือนที่เรียกว่าบางคนบางลัคนาราศี หมดเคราะห์ไปเลยนะหมดเคราะห์พ้นเคราะห์แล้วนะครับส่วนบางลัคนาราศี อาจจะเพิ่งเริ่มต้นอย่างนี้นะครับฉะนั้นเวลาที่ผมดูดวงให้เนี่ยนะครับดวงประจำเดือนเนี่ยเป็นการดูดาวจรบนท้องฟ้านะครับฉะนั้นใครที่บอกว่าชมคลิปในช่อง YouTube ของผมแล้วทำไมตรงมั่งไม่ตรงมั่งนะครับสาเหตุมันเกิดจากที่การที่เราดูประจำเดือนอย่างนี้ผมไม่ได้ดูดาวในดวงชะตากำเนิดของแต่ละคนแต่เราดูภาพรวมซึ่งเป็นดาวที่โคจรอยู่บนท้องฟ้าณเดือนนั้นๆฉะนั้นถ้าท่านใดที่มีดาวในชะตากำเนิดไปตรงกับดาวที่อยู่บนท้องฟ้าหรือมีความใกล้เคียง ท่านก็จะรู้สึกว่าโอ้มันมีความถูกต้องแม่นยำมากนะครับแต่ถ้าท่านใด ดูแล้วเอ๊ะไม่ใช่เลยไม่เหมือนเลยอันนี้แนะนำต้องดูส่วนตัวนะครับเพราะว่าดาวในชะตากำเนิดอย่างที่ผมพูดไปว่าบางท่านพ้นเคราะห์ นะแต่เราอาจแบบไม่พ้นก็ได้เพราะดาวในชะตากำเนิดมันไม่เหมือนกัน แรงกรรมของแต่ละคนไม่เหมือนกันนะครับฉะนั้นดาวที่สถิตมาในตอนที่เรากำเนิดเนี่ยมันจะส่งผลด้วยนะครับพอมันส่งผลด้วยมันก็จะเป็นอาการอย่างนี้นะครับแล้วก็ยังมีพระอาทิตย์นะครับจะย้ายราศีพระพุธก็ย้ายราศีแล้วก็มีพระเกศก็มีการย้ายราศีประมาณปลายเดือนฉะนั้นภาพรวมทั้งหมดนี้นะที่จะเกิดขึ้นในเดือนกันยาเดี๋ยวมาติดตามชมกันครับ ท่านใดที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะครับรวมถึงท่านที่ติดตามชมกันมาตลอดแล้วตอนนี้อย่าลืมไปกด playlist นะครับในช่อง YouTube ด้วยเพราะว่าเวลาตอนนี้เนี่ยผมได้แยกคลิปรายการใหม่ๆนะครับแยกเป็นหมวดหมู่ให้ง่ายในการค้นหาแล้วก็สะดวกขึ้นด้วยนะครับตั้งแต่หมวดดูดวงต่างๆก็จะมีดวงประจำเดือนดวงประจำสัปดาห์เสริมดวงปรับชะตานะครับมีวิธีการให้ทุกเดือนเลยนะครับว่าในแต่ละเดือนนี้ท่านจะเสริมดวงท่านได้ยังไงรวมถึงมีหมวดธรรมะปฏิบัตินะมีหมวดความรู้ด้านโหราศาสตร์มีหมวดในเรื่องของ ดูดวงฟรีรวมไปถึงคุยทุกเรื่องกับอาจารย์กฤษณะเนี่ยนะครับมีหลากหลายสาระความรู้เลยมีแมทชิ่งธุรกิจมีอะไรผมจะช่วยให้ทุกท่านนะครับที่เข้ามาติดตามในช่องผมเนี่ยได้ประโยชน์ให้มากที่สุดครับ ก่อนที่เราจะไปดูดวงกันนะครับผมอยากจะขอกล่าวถึงบรมครูหลวงปู่เทพโลกอุดรซึ่งเป็นครูบาอาจารย์ของผมนะครับท่านเป็นพระอรหันต์ผู้ทรงอภิญญาสำเร็จวิชาสามและเป็นพระอรหันต์ที่มีปฏิสัมภิทาญาณนะครับฉะนั้นท่านใดที่มีความทุกข์ใจนะมีความไม่สบายกายไม่สบายใจก็ตามนะครับท่านสักการะบูชาหลวงปู่เทพโลกอุดรเนี่ยนะครับจะทำให้เกิดความเป็นมงคลปรับทุกข์ในจิตใจของท่านบางท่านเปลี่ยนแปลงอย่างปาฏิหาริย์เลยนะครับเพราะท่านเป็นบรมครูของพระสายกรรมฐานทั่วประเทศไทยนะครับหลวงปู่เทพโลกอุดรเนี่ยนะครับท่านเป็นพระในคณะพระธรรมทูตนะครับที่เดินทางมาจากอินเดียสมัยพระเจ้าอโศกมหาราชเลยได้เดินทางมาเผยแผ่พระพุทธศาสนาในดินแดนสุวรรณภูมินะครับรวมถึงประเทศไทยของเราเนี่ยนะท่านมาเป็นคณะอยู่ในสายที่8นะครับซึ่งตรงนี้ผมอยากจะประกาศบารมีครูบาอาจารย์ให้ทุกท่านเนี่ยได้รู้จักหลวงปู่เทพโลกอุดรนะครับซึ่ง พวกเราชาวพุทธนะครับในประเทศไทยที่ได้ศึกษาธรรมะได้สวดมนต์ได้ปฏิบัติสมาธิกรรมฐานต่างๆนะครับท่านต้องระลึกถึงนะครับบรมครูหลวงปู่เทพโลกอุดรซึ่งหลายคนอาจจะเรียกหลวงปู่ใหญ่นะครับท่านมีคุณูปการมากทีเดียวนะครับซึ่งตัวผมเองได้ไปปฏิบัติธรรมนะครับที่ถ้ำบัวแดงจังหวัดชัยภูมิเนี่ยก็ได้เกิดนิมิตนะครับเกิดความรู้องค์ความรู้ในข้อธรรมะต่างๆนำทางตัวผมนะครับให้ประสบความสำเร็จในทุกๆด้านนะครับฉะนั้นใครที่มีความทุกข์กายทุกข์ใจไม่สบายใจอย่าลืมนะครับสักการะบูชาหลวงปู่เทพโลกอุดรนะครับเดี๋ยวเราไปดูดวงประจำเดือนกันเลยครับลัคนาสถิตมีนประจำเดือนกันยายน 2563 นะครับ ชาวลัคนาสถิตมีนเนี่ยนะครับเรียกว่าเป็นคนที่มีสติปัญญาดีเป็นคนฉลาดเฉียบแหลมนะและเป็นคนที่มีความคิดใหม่ๆไม่หยุดนิ่งเป็นคนไอเดียดีนะแล้วทำอะไรเนี่ยก็เป็นนักสู้สู้กับอุปสรรคได้ดีไม่ยอมแพ้ชอบแก้ปัญหานะครับรักความยุติธรรมนะเรียกว่าไม่เอาเปรียบใครไม่อยากให้ใครเอาเปรียบนะครับและเป็นคนที่ มียานอาจจะมียานวิเศษนะครับ สัมผัสสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้นะแล้วก็เรียกว่ามีโลกส่วนตัวสูงนะครับเอาดวงในเดือนกันยายนนี้นะครับเรียกว่าเป็นข่าวดีมีแต่ข่าวดีมากมายเลยสำหรับชาวลัคนาสถิตมีนนะครับเนื่องจากดาวประจำตัวเนี่ยคือดาวพระพฤหัส จะเดินหน้าเต็มกำลังนะจะมีการเดินหน้าเต็มกำลังเลยนะครับแล้วก็มีดาวพระราหู จะย้ายราศีนะ เนี่ยมาจากเรือนวินาศมาเป็น สัจจะนะครับจะมีการย้ายราศีอีกฉะนั้น จะมีความโดดเด่นมากนะ ชีวิตเปลี่ยนแปลงแล้วพ้นเคราะห์พ้นโศกจากช่วงเวลาที่เหนื่อยยากช่วงเวลาแห่งความกังวลตอนนี้เปลี่ยนแปลงแล้วนะครับในเดือนนี้นะหนักแน่นมั่นคงมีกำลังด้วยนะดูการเงิน ดาวการเงินเจ้าเรือนการเงินยังเป็นเกษตราธิบดีอยู่ก็คือพังคารนะครับได้รับการสนับสนุนนะครับจากผู้ใหญ่ ในเรื่องของการเงินงานจะสร้างเม็ดเงินเม็ดเงินเข้ามาทุกที่ทุกทางพร้อมทั้งมีโชคมีลาภด้วยและเชื่อว่าชาวลัคนาสถิตมีนเนี่ยนะครับ มีความรู้สึกอยากจะลงทุนอยากจะทำเองด้วยนะถ้าท่านอยากจะทำท่านทำได้เช่นกันนะ ท่านมีโอกาสนำเงินในคลังนำเงินเก็บมาลงทุนทำอะไรบางอย่างในเดือนนี้ก็โดดเด่นนะมีโอกาสที่จะขับเคลื่อนไปข้างหน้าชีวิตจะเปลี่ยนแปลงไปข้างหน้าโดดเด่นทีเดียวในเรื่องของการเงินนะครับแต่ในเรื่องของการใช้จ่ายท่านต้องระมัดระวังเอาไว้ด้วย นะ มองไปข้างหน้าอีกแค่3 เดือนมองไปข้างหน้าสัก5 เดือน6 เดือนด้วยถ้าท่านเอาคลังท่านมาใช้โอกาสจะเป็นอย่างไรนะครับเพราะในเดือนกันยานี้มันมีโอกาสเงินใหม่เข้ามาก็จริงและมีโอกาสลงทุนด้วยใครอยากทำก็ทำได้ก็วางแผนดีๆนะครับแล้วก็มาติดตามดวงรายเดือนท่านจะได้รู้นะครับไปเรื่อยๆนะ อ้าวในเรื่องของการงานนะครับ งานโดดเด่นมากนะเพราะว่า โปรเจกต์โครงการต่างๆนะครับจะมีการเปลี่ยนแปลงมีการขับเคลื่อนไปข้างหน้านะดาวพระพฤหัสเป็นเกษตราธิบดีในเรือนกัมมะเดินหน้าอย่างเต็มกำลังนะในเรื่องของงานเนี่ยฉะนั้นงานอะไรที่มันล่าช้าไม่เสร็จมันจะเสร็จสมบูรณ์ในเดือนกันยา แล้วจะเดินหน้าเต็มกำลังด้วยนะครับลาภะมาเป็นกัมมะด้วยฉะนั้นมันจะมีช่องทางใหม่โอกาสใหม่วิธีการใหม่สินค้าใหม่ใครที่เป็นเจ้าของกิจการท่านออกโครงการใหม่ได้เลยโปรเจกต์ใหม่รูปแบบใหม่ผลิตภัณฑ์ใหม่นะแนวทางใหม่ในการทำงานนะครับส่วนใครที่เป็นลูกจ้างเป็นพนักงานประจำท่านอาจจะมีรายได้เสริมอาชีพเสริมนะหรือทำโครงการใหม่ไปเสนอเจ้านายวิธีใหม่ไปเสนอเจ้านายมันจะโดดเด่นมากจะได้รับการเกื้อกูลดีทีเดียวนะได้รับการเกื้อกูลนะ แล้วพอพระราหูย้ายเนี่ยนะครับ วินาศมาเป็นสัจชะนะถ้าไม่ต้องตกใจนะ เพราะพระราหูวินาศมาเป็นนิจอีกในสัจชะโอ้โหคราวนี้นะงานสร้างเงินกันสร้างงานท่านจะดิวงานเป็นผู้ประสานติดต่อเจรจาดิวนู่นนี่นั่นประสานให้เกิดประสิทธิภาพประสิทธิผลมันจะโดดเด่นมากนะแต่อันนี้ทั้งนี้ทั้งนั้นก็คือดาวจรนะเป็นดาวที่เคลื่อนที่บนท้องฟ้ายังไม่ใช่ดาวในชะตากำเนิดของแต่ละคนเพราะบางคนพอฟังปุ๊บโอ้โหเดี๋ยวไปลุยลงทุนทำนู่นทำนี่ท่านต้องดูดวงส่วนตัวนะถึงจะเช็คก่อนว่าดาวในชะตากำเนิดมันอยู่ตรงไหนบ้างมันมีดาวสุภเคราะห์ดาวบาปเคราะห์มาเล็งมาโยกอะไรกันยังไงมันถึงจะรู้นะแต่อันนี้เป็นดาวจรใครที่ดาวในชะตากำเนิดมีความใกล้เคียงกับดาวจรณเดือนกันยามันก็จะส่งผลไปในทิศทางแบบนั้นนะครับอันนี้ผมพูดเตือนเอาไว้ด้วยไม่ใช่ผมพูดว่าดีดีดีท่านลุยเต็มที่พอไม่ดีเดี๋ยวมาว่าผมนะ อย่างนี้ในเรื่องของการงานจะเป็นอย่างนี้นะครับ ผมอยากจะขอประชาสัมพันธ์นะครับให้กับแฟนรายการทุกท่านทั้งที่ชมกันอยู่แล้วและที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะครับอันนี้เป็นหนังสือธรรมะธรรมนิมิต เป็นธรรมะที่ผมได้เรียนรู้นะครับตอนที่ไปปฏิบัติธรรมในถ้ำบัวแดงจังหวัดชัยภูมินะครับพระอาจารย์พินทุมหาปัญโยเนี่ยท่านได้มอบหมายนะครับแนะนำให้ผมเนี่ยไปเรียนในถ้ำบัวแดงผมก็ไปปฏิบัติธรรมแล้วก็เกิดนิมิตองค์ความรู้ในเรื่องของธรรมะขึ้นมามากมายผมจึงถ่ายทอดนะครับเป็นหนังสือธรรมะธรรมนิมิตนะครับตรงนี้แจกฟรีนะครับข้างในนี้นะครับก็จะมีวิธีการปฏิบัติสมาธิวิธีการฝึกเดินจงกรมนะครับมีมนต์คาถามีเรื่องของบทสวดมนต์รวมไปถึงถามตอบข้อธรรมต่างๆแบบละเอียดเลยนะครับตรงนี้ผมแจกฟรีท่านใดที่เคยติดต่อเข้ามาแล้วยังไม่ได้รับนะครับตอนนี้พิมพ์ครั้งที่2แล้วนะครับเป็นการพิมพ์ครั้งที่2พิมพ์ครั้งที่2เนี่ยนะครับได้ความเมตตาจากพระอาจารย์พินทุมหาปัญโยนะครับท่านได้เขียนบรรยายธรรมรวมถึงเป็นคำปรารภไว้ให้ผมด้วยนะครับฉะนั้นมันก็จะเกิดความเป็นมงคลทั้งผู้อ่านและผู้เขียนด้วยนะท่านใดยังไม่ได้รับ ติดต่อกันเข้ามาได้นะครับมาขอรับได้ที่ Line แอดนะครับ @opendown นะครับตรงนี้ผมแจกฟรี ถ้าท่านใดที่อยู่ใกล้สำนักงานของผมท่านเข้ามารับฟรีได้เลยส่วนที่อยู่ต่างจังหวัดต่างประเทศนะครับต้องขออนุญาตมีค่าจัดส่งนะครับตรงนี้หรือใครอยากจะร่วมบุญเพราะยังไม่ได้ร่วมบุญเลยท่านก็ติดต่อร่วมบุญได้ที่ LINE @OpenDow ครับ ในเรื่องความรักนะครับเจ้าเรือนความรักอยู่นี่ดาวพระพุธนะพระพุธเป็นเกษตราธิบดีได้ต้นเดือนเลยบางคนอาจจะพบคู่บางคนอาจจะแบบโอ้ยกระนุ้งกระนิ้งบางคนที่มีคู่อยู่แล้วก็รักใคร่กันดีนะครับรักใคร่กันดีเลยแต่พอกลางเดือนเป็นต้นไปกลางเดือนเป็นต้นไปนะ อาจจะ ละหองละแหงกันไปบ้างคนมีคู่นะละหองละแหงกันไปบ้างอย่างนี้นะเนี่ยนะถ้าคนไม่มีคู่นะครึ่งเดือนแรกท่านเจอใครโอเคเลย happy ไปคุยกันได้ happy สดชื่นแต่ถ้าครึ่งเดือนหลังเป็นต้นไป ถ้าไปเจอครึ่งเดือนหลังจะไม่ค่อยดีไม่ถูกใจนะท่านก็เลือกเอานะครับอย่างนี้เป็นอย่างนี้แล้วกันนะเสร็จแล้วในเรื่องของ สุขภาพนะครับ ดาวประจำตัวเดินหน้าเต็มกำลังแข็งแกร่งมากนะฉะนั้นสุขภาพท่านสบายใจได้เลยไม่มีความกังวลเรื่องสุขภาพเปลี่ยนแปลงในชีวิตโดดเด่นดีทีเดียวนะไม่มีปัญหาเรื่องสุขภาพสุขภาพแข็งแรงดีสบายใจได้นะครับคราวนี้มาดูเลขมงคลนะครับเลขมงคลเนี่ยผมเตรียมไว้ให้เป็นความมงคลตลอดทั้งเดือนนะครับเป็นดาวที่ส่งกำลังเป็นมงคลท่านใดที่สนใจอยากจะนำไปเสี่ยงโชคก็ได้เช่นกันนะถ้าอยากจะเสี่ยงโชคผมแนะนำให้ดู4รายการของผมนะ1คือวิเคราะห์ดวงดาวผมจะประเมินการโคจรของดวงดาวที่ส่งกำลังวันที่1และวันที่16ของทุกเดือนนะครับและวิเคราะห์เป็นลัคนาไว้ให้เลยแต่ลัคนามีเปอร์เซ็นต์เท่าไหร่มีโอกาสถูกเท่าไหร่นะครับและ guideline ตัวเลขไว้ให้ด้วยนะครับและเมื่อท่านดูรายการแรกเสร็จแล้วไปดูรายการที่2คือดวงดาวเขย่าโชคเลขจากฝันนะครับผมจะนำเลขสรุปของวิเคราะห์ดวงดาวมาเขย่าจับเป็นชุดชุดชุดไว้ให้พร้อมบอกวิธีซื้อด้วยซื้อยังไงซื้อที่ไหนซื้อกับใครนะครับเป็นขั้นตอนให้ท่านทำตามโดยง่ายๆเลยนะครับใครที่ไม่เคยเสี่ยงโชคท่านทำตามรายการที่แนะนำไว้จะง่ายมากเสร็จแล้วไปดูรายการที่3นะครับโชคใหญ่เงินทับตัวประจำเดือนนะโชคใหญ่เงินทับตัวเนี่ยนะครับจะบอกขั้นตอนเอาไว้ให้หมดเลยนะครับให้ท่านไปดูถ้าเกิดว่าท่านมีลัคนาท่านในรายการนี้ แปลว่า จัดเต็มได้เลยนะเสร็จแล้วรายการที่4นะครับ ปรับดวงเสริมชะตาประจำเดือนนะครับท่านรีบไปดูเลยเพราะดาวย้ายแล้วพอดาวย้ายปุ๊บเราจะขึ้นไม่มีตกอย่างไรเราจะเสริมเกื้อกูลดวงชะตาเราอย่างไรเพื่อให้สร้างบุญสร้างบารมีหนุนดวงชะตาได้นะครับดู4รายการนี้ชีวิตท่านจะขึ้นแบบไม่มีตกเลยนะ ตัวเลขนะครับ7538ระวัง1
โมนาโคนี่ สัมผัสธรรมชาติล้ำค่าสู่ผิวคุณ เครื่องสำอางชั้นนำระดับโลก รับสมัครตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศ จังหวัดละ 1 ท่าน
ท่านใดที่สนใจนะครับในเรื่องของการปฏิบัติธรรมในการฝึกจิตฝึกสมาธินะครับตอนนี้ผมได้ใช้สำนักงานของผมเนี่ยนะครับเปิดเป็นสำนักปฏิบัติธรรมนะครับชื่อว่าสถาบันพลังพุทธานุภาพสำนักพุทธาจารย์บรมครูหลวงปู่เทพโลกอุดรนะครับพร้อมกับเปิดให้ทุกท่านนะครับได้มากราบสักการะบูชาหลวงปู่เทพโลกอุดรนะครับใครที่เคารพศรัทธาในบรมครูหลวงปู่เทพโลกอุดรท่านสามารถมาที่สถาบันได้นะครับโดยตั้งอยู่ที่ซอยนวมินทร์98นะครับจันทร์ถึงเสาร์เวลา 9 โมงถึง 5 โมงนะครับเผื่อว่าบางท่านยังไม่สะดวกที่จะเดินทางไปต่างจังหวัดยังไม่สะดวกที่จะเดินทางไปที่ถ้ำบัวแดงจังหวัดชัยภูมินะครับก็สามารถมาที่ซอยนวมินทร์98 ได้ใครที่ไม่รู้เส้นทางไปไม่ถูกยังไงนะครับก็ add ไลน์นะครับ Line แอดนะครับมีแอดด้วย @opendown ไปสอบถามรายละเอียดทุกอย่างได้นะครับหรือส่วนคนที่อยากจะมาพูดคุยกันในไลฟ์นะครับผมมีไลฟ์สดทุกวันศุกร์นะครับเวลา 3 โมงถึง 6 โมงและก็วันเสาร์ 10 โมงถึงเที่ยงนะครับมาพูดคุยมาสนทนากันมีหลากหลายสาระน่ารู้นะครับทั้งธรรมะปฏิบัติทั้งเรื่องโหราศาสตร์รวมถึงดูดวงฟรีด้วยนะครับและผมก็จะมีกลุ่ม Line Square นะครับคุยทุกเรื่องกับอาจารย์กฤษณะเพื่อสร้างประโยชน์ให้กับทุกคนนะครับท่านสามารถคลิกที่ลิงก์นะครับใต้ลิงก์เนี่ยนะครับใต้คลิปนี้เข้ากลุ่มเข้ามาได้ด้วยนะครับแล้วก็มาสนทนากันผมจะตอบข้อธรรมะให้ทุกวันนะครับประมาณ 2 ทุ่มถึง 3 ทุ่มส่วนท่านที่เพิ่งเข้ามาชมใหม่นะครับยังไม่รู้ลัคนาตัวเองให้แอดไปที่ Line แอดนะครับ Open Down ต้องเป็น Line แอดนะครับช่องทางเดียวเลยต้องใช้วันเดือนปีเกิดนะครับวันเดือนปีเกิดเวลาเกิดนะครับซึ่งวันเนี่ยใช้เป็นวันที่นะครับเดือน ปีเกิดก็ใช้เป็นปีตัวเลขนะครับไม่เอาปีนักษัตริย์นะครับวันไม่เอาจันทร์อังคารพุธนะครับปีเกิดก็ไม่เอาว่าปีหมูปีไก่อะไรอย่างนี้นะไม่เอานะฮะต้องเป็นปีตัวเลขรวมถึงเวลาเกิด ส่งไปที่ Line แอด Open Down จะมีเจ้าหน้าที่เนี่ยมาตอบให้นะครับฟรีนะครับผมจะผูกดวงวางลัคนาให้ฟรีเพื่อให้ท่านได้มาชมรายการต่างๆในช่อง YouTube ของผมเนี่ยได้อย่างครบถ้วนนะครับสะดวกสบายแล้วก็ใครที่อยากจะดูดวงส่วนตัวนะครับท่านต้องจองคิวล่วงหน้านะครับแอดที่ Line แอด Open Down เช่นกันนะครับวันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ส่งคอมเมนต์กันเข้ามาด้วยนะครับคำติชมทั้งหลายเนี่ยจะผมน้อมรับทั้งหมดจะทำให้พวกเราเนี่ยนะครับไปพัฒนาคอนเทนต์ดีๆนะครับสาระความรู้ดีๆนะครับมาให้ทุกท่านได้รับชมกันวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ